ไม่เก่ง,กกกกเ,กงเลยโอ้หไม่ไ้ม่ได้ไม่ได้ไม้ไค่ไดม่ไ้ไม่้ไม่ม่ได่้มไห่้ม่อง้ไ้มม่้ไได ค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับวิชยานีวิชยานีสวัสดีวิชยานีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุ้งต่างกันอะไรอ่ะส่างกันอะไรอ่ะเรู้สึกเป็นไงล่ให้ฟังหน่อยเล่นเกมเบบไมากคือเกมนี้หนูไม่เคยถูกชะตาด้วยเลยอ่ะเล่นทีไรก็แพ้ตลอดเลยอ่ะทั้งที่ตอบได้เยอะอ่ะเล่นสามรอบก็ไม่ได้สักรอบนึงแล้วเล่นยัง ผมวู่ดูเรื่องนี้ฮะนี่นั่งเช็ดเหงื่อตอนนี้เธอุ้นจนตัวเปียกมากนี่เปียกไปถึงขาแล้วตอนนี้นี่คือเงินเราก็ไม่ได้นะครั้งนี้แต่เราเต็มที่มากคือเราเล่นแบบอยากชนะมากไม่รู้ทำไมนี่ก็งงเหมือนกันตั้งแต่เนหมุไม่สนใจอะไรเลยก็ไม่ถูกหุดได้เลยเหรอคือว่าเราเอาเรามีสมองเราตอบไม่ถูกนะะไรฮะ ออกขึ้นยี่สิบเลขบวกลบไงแต่ก็บอกไงว่าบวกลบคูณหารไง่แต่เขาไม่กดอย่างนี้ไงไม่ใช่ครับไม่เกมเกินีลยนอ๋อเหรอเคยใช่ไหมใช้แต่ลูกคิดดิเอาล่ะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะโอเคไหมเดี๋ยวต้องไปแข่งเกมก่อนนะคะตุ้งตุ้งนะคะใจให้กับการเตงียมพิธีกรครับทำไมอ่ะชอบใช่ไหมล่ะดูนะแต่อ่างตลอดอ่ะตัวโน้ว้า ความเฮฮาสนุกสนานของรายการซุปตาปาร์ตี้ Celebrity Game Night ยังมีอีกเพียบพั้สักครู่เดียวนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้เขาตบวสอนเข้าปากผมไอ้พุกไม่เห็นนะเขาส่งทุกเกี่ยวอย่างนี้เลยนะเน่ยฟังตามเสียงเขาครับใครคอนโทรลใครเป็นคนคอนโทรลเสีย่ตรงไหนของมันก็ไปตรงนั้น ับอุ้มรายการว้าวดาราวันนี้พิเศษจริงๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าเราได้บุกมาดูการถ่ายทำรายการซุปตาปาร์ตี้เซเลบริตี้เกมไนท์เป็นรายการที่เรียกเสียงหัวเราะได้จากทุกคนในครอบครัวเลยล่ะค่ะซึ่งบรรยากาศการถ่ายทำก็เต็มไปได้วยความสนุกสนานจากเหล่าซุปตาที่เล่นเกมเป็นอย่างจริงจัง่งเหมือนว่าจะได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไปด้วยจริงๆเลยล่ะค่ะ แตุ่ณไม่อยากหัวนอขอทรความรู้สึกของผู้ถูกกระทำหน่อยค่ะครับรผมวันนี้ <laughs> ต้องขอขอบคุณน้องชายผมมากนะครับผมนะฮะไม่รู้ว่าเขามีความแค้นอะไรในใจกับผมหรือเปล่านะครับต้องอตั้งต่เอาไก่จิกหัวแล้วนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมสู <laughs> ้ๆ <laughs> นะครับพี่สู้มากครับสู้มาก <laughs> ครับผมและนี่คือ คนแรกคนที่สองคนที่สามไะ่ะก่ม่นไม้ใช่ไม่ใก่ไม่าน่ไม่ใช่ไมลใค่ไมัใช่ไม่ใบมอยู่แม้วอุ่มาตให้ไม่ใช่ไม่่ม่ใชดไมาม่ใช่ไม่่ม่่ไมมมมม ถานที่ถ่ายทําตรงนี้นะคุณผู้ชมมันสนุกมากๆแล้วมันก็ลุ้นตามแล้วมันก็กรี๊ดตามแล้วมันก็สนุกไม่แพ้กับที่ดูทีวีเลยเพราะฉะนั้นนะคะอย่าพลาชมความสุกสนานแบบนี้ได้นะคะในรายการซุปตาปาร์ตี้เซเลบริตี้เกมไหนทุววันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มโรงทางช่องวันแห่งนี้ค่ะ